มีอะไรจะเล่าให้ฟังอ่ะทุกคนมีของดีๆก็อยากบอกต่อเนาะ ต้องบอกเลยอาภานะเป็นคนที่ชอบกินรสจัดแล้วก็ชอบกินของมีกลิ่น แหมเนาะเราก็เกิดมาเด็กต่างจังหวัดเนาะ ก็ชอบกินเป็นเรื่องธรรมดาเลยปลาร้านี่แน่นอนกระถินนี่ใช่เลยสตอเนี่ย กินแล้วมันฟินมาก อักน้ำพริกกะปิอย่างเงี้ยโอ้โหกินแต่ละอย่างอ่ะคุณเอ้ยแต่มันอร่อยนะ ถ้าคนไม่ชอบก็คือไม่ชอบแต่เราชอบ และยังไงตอนนี้ก็ใช้ชีวิตอยู่ในแมสไง โอ้โห กลิ่นจะเป็นลมเหม็นปากตัวเอง แต่คุณขายฉันมีตัวช่วยค่ะ อีฉันมาเจอยาสีฟันวันเดอร์สไมล์เนี่ยค่ะอย่างที่เห็นนะคะหลอดนึงไม่ได้ใหญ่มากแปดสิบกรัมนะคะ แต่ใช้ได้ถึงห้าร้อยครั้ง มันเลิศตรงไหนรู้ไหมเขามีสมุนไพรสิบสองชนิด แล้วก็มีวิตามินสามตัวที่กระจัดเรื่องกลิ่นปาก เรื่อง ต้องบอกเหมือนดีท็อกปากเลยเอางี้ดีกว่า แล้วก็คราบหินปูนต่างๆหรือคราบฟันเหลืองเนี่ย มีความสุขเลยอ่ะพอยิงฟันออกมาแล้วอุ้ยตายแล้วฉันใช้ไปหลอดนึงฉันรู้สึกแบบ ไม่ได้แล้วฉันต้องหาซื้อต่อแล้วตอนแรกได้มาจากรายการทีวีแต่ตอนนี้หาซื้อเองแล้วค่ะ ราคาเขาย่อมเยาน่ารักมากเลยคุณหนึ่งหลอดสี่ร้อยเก้าสิบบาทแต่ตอนนี้เขาพิเศษค่ะหนึ่งหลอด แถมอีกหนึ่งหลอดได้สองหลอดในราคา สี่ร้อยเก้าสิบบาทรีบเลยนะจ๊ะเขามีจำนวนจำกัดจ้ะมาเล่าให้ฟังเฉยๆไม่มีอะไรหรอก